เชิญครับเชิญครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับรีบเลยครับรีบเลยครับ เข้าเลยครับเข้า
4 5 6 2 1 6 1 2 4 5 6 1 4 5 4 2 1 6 5 4 5 6 1 2 4 1
เมื่อวานมาแล้วก็ไม่บอกไอ้ห่ามาก่อน
รีบมาไปเอาพาสปอร์ตให้ลูกเต้า
อ๋อได้ไหม
ได้เลยครับ เอางี้เลยเหรอกูเอางี้เลยเหรอ งานงานงาน ได้ไปดิ
ก่อนทุกท่าน